ล่าสุดแหกคุกหนีไวรัส แฉเหตุลือในคุกว่ามีคนติดโควิด ทำนักโทษฮือ เผาเรือนจำบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สถานการณ์การก่อจลาจลในเรือนจำบุรีรัมย์ล่าสุด เจ้าหน้าที่ยังควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ นักโทษยังจุดไฟเผาโรงงานเฟอร์นิเจอร์และโรงนอน ภายในเรือนจำเพิ่มอีก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เผาโรงอาหารไปแล้ว โดยนักโทษได้ประกาศอยู่ภายในเรือนจำ ห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาเด็ดขาด ระบุจะเก็บให้หมด ต่อมาทหารจากมณฑลที่ ยี่สิบหก ประมาณ หกสิบ นาย เดินทางมาร่วมควบคุมสถานการณ์ โดยบรรยากาศภายนอกยังมีรถดับเพลิงซึ่งอยู่ด้านนอกเรือนจำ พยายามฉีดน้ำเข้าไป เพื่อช่วยดับไฟ ที่กำลังลุกไหม้ สถานการณ์โดยรวมเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถควบคุมได้ ส่วนสาเหตุ รับทราบจากเจ้าหน้าที่ภายในเรือนจำว่าน่าจะเกิดจากความเครียดที่ช่วงนี้ไม่อนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยม เพราะมีการวางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขณะที่อีกแหล่งข่าวระบุว่าสาเหตุมาจากมีข่าวลือว่ามีนักโทษติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลัวว่าจะระบาดภายในเรือนจำ จึงกดดันให้มีการรวมตัวแล้วก่อเหตุเพื่อหวังจะแหกคุกออกมาหนีโรคโควิด สิบเก้า ล่าสุดได้รับรายงานว่าสามารถจับนักโทษที่หลบหนีไปได้ เจ็ดถึงแปด ราย ยังหลบหนีอยู่อีก ห้า ราย และมีนักโทษที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส สอง ราย หน่วยกู้ภัยรับตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์แล้วบุรีรัมย์ปิดเมืองตามจับนักโทษได้แล้ว ห้า ราย แต่ในคุกไฟยังลุกไหม้ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ความคืบหน้าเหตุการณ์นักโทษก่อจลาจล ในเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์ จุดไฟบ้านพักผู้คุมและอาคารในเรือนจำ เจ้าหน้าที่ที่ได้ทำการจับกุมผู้ต้องขังที่ก่อเหตุจลาจล ทำร้ายร่างกายผู้คุม และเผาโรงงานฝึกอาชีพภายในเรือนจำ ซึ่งมีส่วนหนึ่งหลบหนีออกมาจากเรือนจำ ถูกจับกุมได้แล้วจำนวนหนึ่ง ส่วนภายในเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์ยังคงมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะ และไฟก็ยังลุกไหม้อย่างต่อเนื่อง ที่บริเวณโรงอาหารและเรือนนอนหญิง รวมถึงที่บริเวณโรงงานฝึกอาชีพ โดยรถดับเพลิงยังเร่งฉีดน้ำจากบริเวณด้านนอกกำแพง เข้าไปด้านในเรือนจำ เพื่อสกัดเพลิงไหม้ไม่ให้ไหม้ลุกลามขยายวงกว้าง ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการปฐมพยาบาลนักโทษบางส่วนที่ได้รับบาดเจ็บและถูกควบคุมตัวได้ก่อนหน้านี้ประมาณ ห้า ราย ส่วนผู้คุมทุกนายปลอดภัยดี ไม่ได้รับอันตราย แต่มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยหนึ่งราย ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขา จากการไล่จับกุมผู้ต้องขัง นอกจากนี้ได้รับแจ้งว่า พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกนรัตน์ เสวตนันท์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์กำลังเดินทางมาดูเหตุการณ์ ทางด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกตำรวจ เปิดเผยถึงกรณีนักโทษก่อเหตุจลาจลภายในเรือนจำบุรีรัมย์ว่า ได้รับรายงานจากสภ.เมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ได้รับแจ้งจากเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์ว่ามีเหตุนักโทษก่อเหตุจลาจลภายในเรือนจำ และมีเพลิงไหม้ภายในเรือนจำ พนักงานสอบสวน เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน เจ้าหน้าที่ดับเพลิง และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง จึงได้เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ และร่วมกันควบคุมเพลิงไหม้ โดยขณะนี้อยู่ระหว่างควบคุมเพลิง อีกทั้งได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวน และเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายป้องกันปราบปราม เข้ามาตรวจสอบ และควบคุมสถานการณ์ จากการซักถามพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เบื้องต้นทราบว่าภายในเรือนจำมีนักโทษทั้งหมดประมาณ สองพันหนึ่งร้อย คน โดยมีนักโทษประมาณ หนึ่งร้อย คนได้ปลุกระดม ก่อความวุ่นวาย และจุดไฟเผาภายในเรือนจำ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างควบคุมเพลิง โดยเบื้องต้นทราบว่ามีนักโทษจำนวน ห้า ราย ได้ลักลอบหลบหนีออกไป ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างไล่กล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี และเร่งไล่ล่านักโทษที่หลบหนีกลับมารับโทษต่อไป ในขณะนี้สามารถจับกุมได้แล้ว หนึ่ง ราย ทางนี้ขอฝากเตือนไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลบหนี หรือให้การสนับสนุนในการหลบหนีหรือให้ที่พักอาศัย จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยเช่นกัน จึงขอความร่วมมือจากญาติและบุคคลใกล้ชิดของผู้ต้องขังเกลี้ยกล่อมขอให้เข้ามอบตัว และหากผู้ใดพบเห็นสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใด ทราบเบาะแสหรือมีข้อมูลของคนร้าย สามารถแจ้งได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือโทร หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือ สภ.เมืองบุรีรัมย์โทร ศูนย์ สาม สี่ หก หนึ่ง สอง สอง สี่ ศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด่วนยังคุมไม่ได้ นักโทษเรือนจำบุรีรัมย์ฮือแหกคุก เหิมสู้ผู้คุมเผาห้องขัง เสียงปืนดังสนั่น เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ได้เกิดเหตุนักโทษเรือนจำบุรีรัมย์พยายามประท้วงเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก่อนที่อีกส่วนหนึ่งจะพยายามหลบหนีออกจากที่คุมขัง เบื้องต้นบริเวณเรือนจำได้ยินเสียงปืนดังเป็นระยะระยะ ขณะนี้ได้ประสานกำลังฝ่ายงานเกี่ยวข้องเข้าระงับเหตุ อย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวแจ้งว่า พบเห็นนักโทษส่วนหนึ่งแหกคุกออกมาได้ พยายามเข้าแย่งชิงจักรยานยนต์ของชาวบ้าน เพื่อหลบหนี โดยได้มีเจ้าหน้าที่เข้าไปสกัดแล้ว และมีการจุดไฟเผาโรงอาหารนักโทษที่ก่อเหตุ มีประมาณ หนึ่งร้อย คน หนีไปแล้วอยู่หลายราย ตำรวจได้เร่งเสริมกำลัง โดยยังไม่ทราบสาเหตุ ตำรวจสภ.เมืองได้รับแจ้ง มีผู้ต้องขังในเรือนจำบุรีรัมย์ชุมนุมประท้วง และเตรียมการก่อจลาจล ตำรวจชุดแรกได้นำเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นพบว่า ผู้ต้องขังได้ทุบกระจก ด้านหน้าทางเข้าเรือนจำ เพื่อต้องการจะออกมาข้างนอก ตำรวจต้องเรียกกำลังเสริม จากนั้นผู้ต้องขังส่วนหนึ่งได้ปีนรั้วออกไป ด้านหลังเรือนจำ หนีไปได้จำนวนหนึ่งยังไม่ทราบจำนวน โดยตำรวจได้ยิงปืนขู่เป็นระยะ แต่ผู้ต้องขังไม่ได้สนใจ ยังมีการทุบทำลายข้าวของ และพยายามหนีออกจากเรือนจำ และต่อมาผู้ต้องขังได้จุดไฟเผาโรงอาหาร ภายในเรือนจำ ทำให้มีควันเพลิงลุกไหม้ เป็นควันสีดำ จึงมีการประสานรถดับเพลิงจากหลายท้องที่ เข้าไปช่วยดับเพลิง โดยมีการปิดทางเข้าออก รอบเรือนจำประมาณ สอง กิโลเมตร และกำลังเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งได้เร่งติดตามนักโทษที่กำลังหลบหนีไป มีรายงานชาวบ้านถูกจี้ชิงเอารถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปอีกด้วย ส่วนสาเหตุการก่อเหตุครั้งนี้ยังไม่มีใครทราบ ล่าสุดเวลา สิบสามนาฬิกายังควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก The Reporter Daily News และไทยรัฐ